สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอค่ะ วันนี้เป็นการทำนายไพ่ทาโร่ดวงของผู้ที่เกิดวันพุธ ทั้งวันพุธกลางวันและพุธกลางคืน เพราะว่าพลังงานของไพ่ทาโร่เป็นพลังงานสากลนะคะ ไม่ได้อิงแบบโหราศาสตร์ไทยว่าเป็นดวงของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันหรือพุธกลางคืน ดังนั้นดูได้ทั้งผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันและพุธกลางคืน ทั้ง 12 ราศีค่ะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ จะขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ช่วยทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพุธทั้ง 12 ราศีโดยรวม ดวงชะตาในเดือนตุลาคม 2564 นี้ของผู้ที่เกิดวันพุธจะเป็นอย่างไรบ้าง ผ่านการทำนายของไพ่ทาโร่พลังงานสากล พลังงานแห่งจักรวาล ได้ช่วยไขดวงชะตาให้ได้กระจ่างแจ้ง ว่าจะมีเรื่องราวใดๆบ้างในชีวิตของผู้ที่เกิดวันพุธโดยรวมในเดือนตุลาคม 2564 นี้ 1 Eight of Cups 2 Six of Wands King of Pentacles Eight of Pentacles 5 Three of Pentacles 6 Justice 7 Two of Pentacles 8 King of Wands 9 Seven of Wands 10 The Magician ตำแหน่งที่ 1 ตัวตน Eight of Cups ตำแหน่งที่ 2 สภาวะรอบตัว สถานการณ์รอบตัว Six of Swords สถานการณ์และบุคคลที่มีผลต่อดวงชะตา King of Pentacles สิ่งส่งเสริมดวงชะตา Eight of Pentacles ปัญหา Three of Pentacles เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต Justice ปัญหาวิธีการแก้ไขปัญหาทางออก Two of Pentacles ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัย King of Wands ความคิดภายในใจ Seven of Swords Seven of Wands และไพ่สรุป The Magician ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธ ตัวตนเจ้าชะตาได้ไพ่ Eight of Cups นะคะ Lucky in Love ค่ะ ไพ่ใบนี้จะให้คุณในเรื่องของ ความรัก ดวงความรักได้พบรัก ดวงมีความรักนะคะ ได้มีโอกาสที่จะได้พบรัก คนโสดได้เจอคู่ครองต้องใจ ได้เจอคนถูกใจนะคะ มีการเริ่มต้นของความสัมพันธ์ คุยกัน จีบกัน สานสัมพันธ์กันนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้ว ถือได้ว่าดวงดีในเรื่องของความรัก ความรักราบรื่นนะคะ ความรักเป็นไปได้ด้วยดี ไม่มีเรื่องของการกระทบกระทั่ง ทะเลาะนะคะ ขัดอกขัดใจ เอาเป็นว่าผู้ที่เกิดวันพุธดวงความรัก มีความสุขราบรื่นดีนะคะ ใครที่ทะเลาะกันนะคะ มีโอกาสกลับมาคืนดีกันค่ะ ส่งสัญญาณไปงอนง้อนะคะ ดวงคุณดวงความรักราบรื่นค่ะ ในเดือนตุลาคม ถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะไปตามง้อคนรักที่ทะเลาะกันนะคะ ใบที่2 สถานการณ์ ดวงการงาน งานเยอะนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ งานที่ทำมานาน ถือเวลาที่ได้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ เอาเป็นว่าใครที่ทำงานนะคะ ที่เป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของงานประจำนะคะ ซึ่งคุณทำมาได้ระยะเวลาหนึ่งแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะประสบความสำเร็จได้เฉลิมฉลองนะคะ ซึ่งในเดือนตุลาคมเนี่ยถือได้ว่าเป็นโค้งสุดท้ายละ ที่จะเข้าไตรมาสที่4นะคะ จะถึงเวลาที่จะตัดสินละว่าคุณจะได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นผลงานที่ผ่านมาตลอดทั้งปีของคุณนั้นถือได้ว่ามันโดดเด่นเข้าตาค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในปลายปีนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของธุรกิจก็ถือได้ว่าธุรกิจงานเยอะขึ้น ธุรกิจผลกำไรดีขึ้น ขายของได้ดีขึ้นนะคะ เงินเข้า ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองค่ะ King of Pentacles ไพ่เศรษฐีนะคะ อยู่ในสภาพแวดล้อมของคุณ คุณ การเงินของคุณจะดีขึ้น โดยการที่มีเศรษฐี มีคนมีเงิน หรือผู้ใหญ่มาให้การช่วยเหลือนะคะ เป็นทุนให้กับคุณ เป็นคนลงทุนให้กับคุณ หรือเป็นคนที่จะช่วย support คุณในเรื่องของการเงินที่จะเอามาใช้มาจ่ายนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ถือได้ว่าคุณมีที่พึ่ง มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือทางด้านการเงิน ใครที่คิดว่าจะไปยืมเงินนะคะ จะไปขอความช่วยเหลือทางด้านการเงิน จากเศรษฐี จากคนมีเงิน จากญาตินะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าดวงไม่มีอุปสรรคนะคะ ดวงเศรษฐีเข้ามาอยู่ ในเรือนใกล้ๆตัวตนของ เจ้าของดวงชะตา ดังนั้นเศรษฐีเข้ามาหนุนนะคะ คนมีเงินเข้ามาช่วย support ค่ะ สิ่งสนับสนุนดวงชะตาของคุณนะคะ ได้ไพ่ เงิน มือถือเงิน ดังนั้นจะมีโชคนะคะ คุณจะมีโชค คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ คุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนโตค่ะ อาจจะมาจากโบนัสนะคะ หรือว่าอาจจะมาจากยอดขายที่ ดีขึ้นนะคะ หรือจะมาจากการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงก็ได้ค่ะ ดวงได้รับเงินก้อนโต อุปสรรคปัญหาได้ไพ่3เหรียญ การทำงานที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนนะคะ การทำงานที่เป็นธุรกิจที่มีหุ้นส่วนอาจจะมีการขัดแย้งกันนะคะ ในหุ้นส่วนด้วยกัน หรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ใครที่มีรายได้เข้ามาหลายทาง ในเดือนตุลาคมนี้อาจจะมีรายได้บางทางที่มีอุปสรรคมีปัญหารายได้ลดลง ยอดขายลดลงนะคะ Product บางตัว สินค้าบางตัวนะคะ ยอดขาย drop ลง ยอดขายลดลง ก็ส่งผลกระทบให้รายได้ที่เคยมีหลายทางมันน้อยลงนะคะ มันมีอุปสรรค หรือการตกลงเจรจาในเรื่องของส่วนแบ่งหุ้นส่วนต่างๆนะคะ อาจจะมีปัญหา มีความขัดแย้งกันนะคะ การทำงานที่มีคนหลายๆคนทำงานเป็นทีมที่มันจะต้องแบ่งส่วนแบ่งกันนะคะ แบ่งเปอร์เซ็นต์กัน แบ่งรายได้กันนะคะ อาจจะมีเรื่องของการขัดแย้ง มีความทะเลาะกัน แบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวค่ะ สิ่งที่จะเกิดในภายภาคหน้านะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ จะเป็นไพ่ Justice อาจมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หลายๆคนอาจจะได้รับหมายศาลเรียกให้ไปขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ หรือจะมีเรื่องของการไปเจรจาตกลงกันนะคะ นัดไกล่เกลี่ยกัน มีเรื่องกฎหมาย มีเรื่องเอกสารสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ และไพ่ก็บอกว่าหากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นมานะคะ ให้ใช้ความประนีประนอมในการเจรจาในการแก้ไขปัญหาค่ะ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของการเงินค่ะ เงินมีมาเข้ามามากก็ใช้จ่ายออกไปมาก เงินมีเข้ามาน้อยก็ใช้จ่ายออกมาน้อย เป็นการหมุนเงิน เป็นการ ใช้เงินนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวเลย ดังนั้นการเก็บเงินก็อาจจะยังไม่มีนะคะ ถึงแม้ว่าเดือนตุลาคมนี้มีโอกาสได้รับโชค ได้รับเงิน มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางด้านการเงิน แต่คุณก็มีรายจ่ายเยอะเหลือเกินนะคะ อาจจะมีการนำเงินไปต่อเงิน พอเงินเข้ามาปุ๊บก็นำไปลงทุน ยังไม่เหลือพอที่จะเก็บนะคะ ดังนั้นปัญหาก็คือในเรื่องของการหมุนเงิน บริหารจัดการเงินให้ดีค่ะ ระวังการเงินจะติดขัดรายได้ไม่พอกับรายจ่าย ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ได้ไพ่ King of Wands ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านให้ความช่วยเหลือให้ความเมตตานะคะ ดังนั้นถือได้ว่าตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยดี มีความสุข มีร่มโพร่มไทรนะคะ ที่จะคอยให้ความคุ้มครองให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ช่วยดูแลต่างๆ เรื่องราวต่างๆภายในบ้าน ให้สงบร่มรื่นร่มเย็นมีความสุข อยู่ในบ้านแล้วรู้สึกปลอดภัย อยู่ในบ้านแล้วมีที่พึ่ง ต่อไปนะคะ ความคิดภายในใจไพ่7ไม้เท้า คุณอาจจะเหนื่อย คุณอาจจะท้อ คุณอาจจะรู้สึกว่าอุปสรรคเยอะเหลือเกิน คู่แข่งเยอะเหลือเกิน ปัญหารุมเร้าเหลือเกิน คุณรู้สึกเหนื่อยท้อนะคะ แต่คุณก็ยังคงสู้ต่อไป ยังคงทำต่อไปค่ะ ถึงแม้ว่าชีวิตมันอาจจะยากไปสักนิดนึง แต่คนที่เกิดวันพุธก็ไม่ท้อนะคะ ก็ยังคงทำไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ โอกาสที่จะมีชัยชนะนะคะ ในวันข้างหน้าย่อมมีอยู่แล้ว เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ท้อ คุณยืนหยัดที่จะสู้ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจะหนักแค่ไหนก็ตาม ไพ่ใบสุดท้ายไพ่สรุป The Magician ผู้หยั่งรู้ดินฟ้านะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีเรื่องอะไรมาก็ตามนะคะ คุณจะมีที่ปรึกษา คุณจะมีการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ การแก้ไขปัญหาต่างๆของคุณถือได้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยนะคะ การตัดสินใจของคุณเหมือนมีเซนส์ที่จะคอยมาบอกคุณว่าให้ทำอย่างนี้นะ ให้ทำอย่างนั้นนะนะคะ คุณจะมีญาณพิเศษสัมผัสที่6นะคะ ที่จะคอยมาเตือนคุณให้ทำในสิ่งที่เหมาะสมในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นขอให้คุณเชื่อใน ความรู้สึกของตัวเอง เชื่อในสัมผัสที่6ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจเรื่องใดก็ดีนะคะ หรือเป็นเรื่องของการที่คุณจะดูคนนะคะ ที่เข้ามาหาคุณแล้วดูว่าคนเนี้ยจริงใจหรือว่าจะมาหลอกลวงนะคะ ให้เชื่อความรู้สึกของตัวเองค่ะ ว่าการตัดสินใจของคุณมักจะถูกต้องเสมอ เพราะคุณได้ไพ่ The Magician ผู้หยั่งรู้ดินฟ้า หรือการที่คุณเชื่อในเรื่องของโหราศาสตร์ เชื่อในเรื่องของสิ่งเหนือธรรมชาตินะคะ นี่อันนี้ก็สื่อถึงไพ่ผู้หยั่งรู้ดินฟ้าได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ทีนี้เราจะมาขอไพ่ดูเพิ่มเติมนะคะว่าเรื่องของ ความรัก เรื่องของความรักของผู้ที่เกิดวันพุธจะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ถ้าใครที่กำลังเริ่มคบหากัน แล้วก็ต้องพากันไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องเตรียมตัวให้ดีๆนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ถูกตาไม่ถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ได้ไพ่7ดาบนะคะ มีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะที่ทำคบกันแล้วผู้ใหญ่ไม่รู้แอบคบกันนะคะ ดังนั้นก็ใครที่คบกันใหม่ๆก็ต้อง วางแผนให้ดีๆ ถ้าจะพากันไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ส่วนใครที่มีแฟนอยู่ทางไกลนะคะ ก็จะมีการสื่อสารติดต่อกัน คอหากัน โทรคุยกันนะคะ อยู่เป็นระยะระยะนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมกระชับความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าตัวไกลแต่ว่าใจเราใกล้กันด้วยการสื่อสารนะคะ และ ในเรื่องของ ใครที่มีการทะเลาะกันนะคะ หรือว่าห่างจากกันไปนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันนะคะ กลับมาที่จะ ปรับความเข้าใจกัน ใช้การพูดคุยนะคะ มีการนัดมาเพื่อที่จะคุยกันเจรจากันนะคะ ซึ่งในไพ่พื้นฐานดวงก็บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรที่จะไกล่เกลี่ยต้องคุยกันเนี่ย ก็ให้ใช้ความประนีประนอมนะคะ ในการพูดคุยกันสื่อสารกันนะคะ อย่าใช้ความรุนแรง อย่าใช้อารมณ์นะคะ นี่ก็เป็นคำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ ต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างค่ะ สำหรับโชคลาภนะคะ ในพื้นฐานดวงบอกว่ามีโชคก้อนใหญ่ มีเงินก้อนใหญ่จะเข้ามือนะคะ ส่วนไพ่แนะนำเสริมนะคะ ก็บอกว่า โชคที่ได้มานะคะ ก็มาจาก ผลบุญที่เราเคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติ หรือในปัจจุบันชาตินี่แหละนะคะ เป็นการได้รับผลบุญ งั้นแสดงว่าคุณจะมีโชคก็ต่อเมื่อคุณน่ะได้สะสมนะคะ ความดีงาม หรือเคยช่วยเหลือ หรือเคยทำอะไรที่เป็นการ ทำบุญมาไว้เยอะพอสมควรนะคะ ดังนั้นใครจะได้ลาภก้อนใหญ่หรือลาภก้อนเล็กนั้นนะคะ ก็อยู่ที่บุญหรือการกระทำของตัวเองที่ได้ทำมานะคะ เช่นคุณเคยบริจาคเงินช่วยเหลือคนยากจนช่วยสร้างวัดเยอะแยะมากมายนะคะ ดังนั้นถ้าคุณจะมีโชค โชคก็จะเป็นก้อนใหญ่ แต่ถ้าใครเนี่ยแม้แต่จะไปใส่บาตรก็ซื้อของเล็กๆน้อยๆไปใส่ หรือว่าจะใส่ตู้บริจาคก็ยังไปเอาเศษเหรียญเนี่ยมาใส่ในตามตู้บริจาคนะคะ ไม่เคยที่จะควักแบงค์ใหญ่เนี่ยใส่ตู้บริจาคนะคะ เวลาทำบุญเราก็ทำน้อยเนาะ ดังนั้นเนี่ยโชคที่เราได้ก็อาจจะเป็นก้อนเล็กๆนะคะ แบบที่เราทำบุญมา แล้วก็ ไพ่7ถ้วยนะคะไพ่7ถ้วยก็คือจะเป็นลักษณะของโชคที่ในเรื่องของความรักนะคะโชคที่เป็นเรื่องของความสุขซึ่งอาจจะมาพร้อมๆกันนะคะหลายๆเรื่องหลายๆคนอาจจะมีคนเข้ามาจีบนะคะเข้ามาคุยเนี่ยหลายๆคนพร้อมๆกันซึ่งก็ยังมีโอกาสที่จะเลือกถือได้ว่าเป็นโชคที่จะได้มีโอกาสเลือกคนรักเลือกคนคุยนะคะมีตัวเลือกให้หลายคนมีทางเลือกให้หลายทางได้ตัดสินนะคะต่อไปก็จะเป็น The Hangman นะคะ The Hangman ก็คือคุณอาจจะพลาดนะคุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆโชคที่เข้ามาอาจจะพลาดนะคะดังนั้นเนี่ยคุณก็จะต้อง มีสติอะเวลาที่เรามีโอกาสดีๆเข้ามานะคะก็ใช้สตินิดนึงนะคะเวลาที่จะมีโชคอะไรเข้ามาก็ต้องคอยดูนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราพลาดโอกาสดีๆก็เหมือนกับเราพลาดโชคเนาะการที่เราคิดมากจนเกินไปการที่เราลังเลไม่ตัดสินใจการที่เราเลือกมากจนเกินไปนะคะมันเลยทำให้เราพลาดโชคนะคะโชคที่ควรจะเข้ามาหาเราก็ดันพลาดไปเราไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ ควรที่จะตั้งหน้าตั้งตานะคะถ้ามีโอกาสดีๆอะไรเข้ามาก็พิจารณาสักหน่อยนะคะอย่างเรื่องของความรักอะที่เข้ามาเราก็พิจารณาหน่อยว่า คนที่เข้ามาที่คุยกันหลายๆคนที่เราคุยด้วยเนี่ยคนไหนที่ควรที่จะเป็นคนที่ใช่สำหรับเรานะคะบางทีเนี่ยเลือกมากมักได้แร่นะคะดังนั้นก็อาจจะพลาดโอกาสดีๆก็เป็นไปได้ทั้งๆที่เรามีโชคอยู่ละแต่เราพลาดก็มีนะคะการที่เราชะล่าใจการที่เราลังเลนะคะไม่ตัดสินใจสักทีอย่างเงี้ยทำให้เราพลาดนะคะอาจจะไม่ได้หมายถึงความรักอย่างเดียวก็ได้อาจจะหมายถึงการงานก็ได้นะคะอาจจะหมายถึงในเรื่องของธุรกิจนะคะหลายๆอย่างเลยดังนั้นการที่ เราแบบเลือกมากมักได้แร่นะคะก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆก็ได้ค่ะ ต่อไปเรื่องของการเดินทางจะมีการเดินทางบ้างไหม บางคนอาจจะรอเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะใครที่อยากจะเดินทางจะได้เดินทางไหมนะคะบางคนก็อยากไปเที่ยวละอยากไปต่างประเทศละจะได้เดินทางบ้างไหมนะคะสำหรับเรื่องของการเดินทางนะคะก็มีโอกาสในเรื่องของการเดินทางทีเดียวเลยนะคะหลายๆคนอยากจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะไปพบญาติไปพบแฟนไปพบคนรักนะคะไปเรื่องของการงานธุรกิจต่างๆก็ถือได้ว่าคุณมีโอกาสนะคะที่จะได้ไปต่างประเทศสำหรับเกณฑ์การเดินทางมีประสบความสำเร็จดีนะคะแต่ ก็อาจจะมีอุปสรรคนะคะ บางทีเนี่ยเตรียมทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว แต่อาจจะมีอุปสรรคบางประการที่มาขัดนะคะ แต่ก็ถือว่าน้อยมากนะ ถือว่าน้อยมากเพราะว่าไพ่ดี2ใบไพ่เสียใบหนึ่งนะคะ อาจอย่างคน100คนเนี่ยอาจจะพลาดไปสัก 5-6 คนนะคะ ที่เหลือก็ได้ไป ดังนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งวางใจชัวร์นะคะ เราเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วอาจจะมีการเดินทางนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ถ้าเราชะล่าใจบางทีแบบไปถึงสนามบินแล้วเนี่ยเราอาจจะลืมเอกสารบางประการพลาดเที่ยวบินหรืออะไรเกิดขึ้นมา มันก็มีอุปสรรคได้นะคะ ดังนั้นก็วางแผนเตรียมตัวให้ดีๆนะคะ วางแผนไว้แต่เนิ่นๆ เตรียมตัวให้แต่เนิ่นๆ อย่าทำอะไรที่แบบว่าไฟลนก้นแล้วค่อยทำนะคะ ก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรื่องอะไรอีก เราอยากจะถามเรื่องอะไรอีกนะคะ เรื่องของสุขภาพดีกว่า เรื่องของสุขภาพของชาววันพุธผู้ที่เกิดวันพุธสุขภาพจะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้โควิดก็ระลอกมารอบที่4ละนะคะ สุขภาพจะเป็นยังไงบ้าง สุขภาพจะยังคงแข็งแรงดีไหม หรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาเบียดเบียนไหมนะคะ ได้มาแล้วนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพก็ได้ไพ่เสียมา1ใบนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ดีมา2ใบ ดังนั้นเรื่องสุขภาพก็ไม่น่ากังวลอะไรมากค่ะ แข็งแรงดีนะคะ ที่ผ่านมาก็ถือได้ว่า มีพื้นฐานทางด้านร่างกาย เตรียมตัวนะคะ เตรียมร่างกายให้แข็งแรงอยู่แล้ว ดังนั้นไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะคะ เรื่องของสุขภาพไม่มีปัญหาอะไร จะมีก็อาจจะมาเล็กๆน้อยๆ ไม่ถึงขนาดเลือดตกยางออกนะคะ เรื่องของสุขภาพก็มาอาจจะความพลั้งเผลอ ความเผลอเลอนะคะ อาจจะมีดบาดเล็กน้อย หรือว่าสะดุดหกล้มเตะเก้าอี้ อะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งมันก็เป็นอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ความเผลอเลอของเรานี่แหละนะคะ ทำให้เกิดได้เจ็บหรือได้เลือดนะคะ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง สุขภาพหนักๆ เข้าโรงพยาบาลติดโควิด อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีถึงขนาดนั้นนะคะ การทำนายนี้ก็ถือว่าเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ โดยทั่วไปของผู้ที่เกิดวันพุธ ไม่ได้หมายถึงผู้ที่เกิดวันพุธทุกคน การทำนายนี้อาจจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครนะคะ ก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ เป็นการอ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานให้กับคุณนะคะ ดังนั้นก็ถือว่ามาอ่านหน้าไพ่ให้คุณฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณวันพุธบ้างในเดือนตุลาคมนะคะ ดูเพื่อที่จะเป็นแบบดูแนวเทรนด์ก็แล้วกันว่าถ้าจะมีโชคคุณก็อาจจะเสี่ยงโชคเนาะ คุณก็อาจจะตัดสินใจที่จะทำนู่นนี่นั่นลงทุนนะคะ เพราะว่าคุณมีโชคคุณทำอะไรมันก็จะราบรื่น แต่ถ้าบอกว่าคุณมีเคราะห์คุณก็จะอาจจะแบบยังไม่ลงทุน เพราะว่าเรามีเคราะห์เราทำอะไรมันก็ไม่เจริญอยู่แล้ว มันมีโอกาสที่จะเสียมากกว่านะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะคะ เอาละค่ะ ก็ถือได้ว่าได้อ่านหน้าไพ่นะคะ ทำนายไพ่ทาโร่มาจนถึงช่วงท้ายละ ก็คงจะต้องขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดติดตามนะคะ ช่อง Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by ครู A นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนว่าเวลามีคลิปใหม่เกิดขึ้นมานะคะ จะได้มาดูกันนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์มาว่าอยากจะให้ดูเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเพิ่มเติมก็แนะนำกันมาได้นะคะ วันนี้ดิฉันครูเอ ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่และไพ่ทาโร่ก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ